เป็นยังไงรถไฟฟ้าใต้ดินสาวร
โอ้ สุดยอดทุกคน Amazing หลาย
ผู้นี่คือคักหลาย
คักหลายทุกคน
นี่เห็นเห็นสีแดงๆมาด้านบนนะ
โอ้ เป็นประสบ โอ้ สีแดงๆคือ คือหยังบ่บุ
เราอยู่ที่สถานีสนามชัยอุ้ยรีบฝ่าวทายเด้อ
โอ้โฮ โอ๊ยโดยๆ
น้อง
เดี๋ยวสาววอนถ่ายคลิปก่อนทุกคน
แบตกะสิเบิดคลิปก็อยากถ่าย
แบตก็สิเบิดทุกคนเลย อันนี้เอาออกก่อน เดี๋ยวมันร่วงคือเมื่อกี้นี้
อ่ะ อีกหนึ่งความตื่นเต้นและความมหัศจรรย์ใจของสาวร
มันตก โอ้โฮ
พร้อมหรือยัง
อัน อันนี้คือ
อันนี้คือสถานีที่บอกเลยว่าเป็น อาจจะเป็น ความงามอีกหนึ่งสถานีนะ ที่จำลองมาจากท้องพระโรง
โอ้โฮ
ถ้าเราเห็นเราจะบอกว่าเหมือนวัด
อ๋อ
เหมือนวัด นี่แล้วก็นี่อีกหนึ่ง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 ความสำคัญที่อยากให้สาวรเรียนรู้นะ อันนี้คืออีหยัง อันนี้คือสีเหลืองๆนะ
โดย
สาวรอาจจะหูนะเนี่ยเรียกฉันคลิปหลายคลิปนะ
โดย
สงสัยว่าคืออีหยัง
อันนี้คือจุดที่แบบห้ามเราเข้าไปบ่
อันนี้สำหรับผู้ทุพพลภาคเด้
ฮะ
ผู้พิการทางสายตาเวลายางขึ้นมาเด้สาวรนี่
อ๋อโดย โดย โอ้โฮสุดยอด
นี่เพิ่นจะสัมผัสเด้ คือคือจะบอกกันว่าเดินทางด้วยด้วยรถไฟฟ้าใต้ดินได้เด้
โอ้ โดย
ผู้ที่พิการทางสายตาเนาะผู้ทุพพลภาคก็จะสัมผัสด้วยเท้า
อ๋อ
เป็นปุ่มนี้ก็แสดงบอกว่าจุดนี้ก็คือจะเป็นบันไดเลื่อน
อ๋อจั่งซี้
เพิ่นจะมี ภาษาของเพิ่นเด้
อ๋อ แบบนี้นี่เองทุกคน สาวรก็ได้ความรู้ใหม่ๆจากบ่าวโบ้เนาะ สุดยอดเลยเมืองไทยมีอิหยังที่น่าเรียนรู้หลายๆอย่างเลยทุกคน
และนี่คือสิ่งที่บ่าวบูอยากให้สาวรได้เห็นเลยเด้
ว้าว อันนี้ อุ๊ย เป็นแสงเลย อุ๊ย สวยมาก อุ๊ย สาวรจื่อได้แล้วลายนี้สาวรเคย reaction แล้ว ทุกคนมาเบิ่งสถานที่จริงนำกันว่าจะเป็นแนวใดทุกคน ว้าว โอ้โฮ สวยมาก ไทยแลนด์ สวย อุ๊ย ทุกคนเข้ามาแล้วสวยเลย เข้ามาต้องว้าวทุกคน โอ้โฮ
สาวรเห็นฝรั่งบ่
โอ้โฮทุกคน
ฝรั่งเพิ่นแบบว่าว้าวคือกันในสาวร
นักท่องเที่ยวสุดยอดเลยเมืองไทยเนาะ ว้าว มีแต่นักท่องเที่ยวเลย โอ้โฮ ทุกคน ทุกคนเบิ่งวิวก่อน สวยมาก ไทยแลนด์ โอ้โฮ ว้าว
สาวรตรงนี้สาวร
โอ
นี่เล้ ย ฝรั่งเห็นยังว้าวเลยสาวร
ฮะ
ฝรั่งเห็นยังว้าวเลย
สุดยอด โอ้โฮ ฝรั่งก็ว้าวทุกคน
ไปเราจะไปตรงนู้นกัน
โอ้โฮ สุดยอด Amazing Thailand
มา อ้ายสิพาสาวรมาเบิ่งนี่สำหรับ
โอ้โฮ
ท่านใดที่ มีกระเป๋ามีสัมภาระหรือว่าท่านใดที่แบบว่าเป็นผู้พิการทางแขนขาหรือว่าทางสายตานะจะใช้ลิฟต์ในการเดินทางที่สาวร้
โอ้ย โอ
นี่
อันนี้เป็น
เป็นลิฟต์สำหรับลงไปที่ชานชาลา
สำหรับ อืม
นี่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 จะมีบอกเลยนี่
โปรดเอื้อเฟื้อให้บุคคลพิเศษใช้ลิฟต์ก่อน โอ้โฮ เมืองไทยเนาะ ให้ความสำคัญเนาะทุกอย่าง ใส่ใจทุกรายละเอียดอีหลีทุกคน
คือจะให้เอื้อเฟื้อให้ผู้พิการก่อนนะ
ว้าว อ๋อ
ถ้าเกิดลิฟต์เต็มนะแต่ถ้าเกิดว่าลิฟต์ว่างก็สามารถใช้รวมกันได้เด้
อ๋อ
แล้วก็นี่เห็นบ่นี่
ผู้ที่กะ ผู้พิการทางสายตา
ทางสายตา
ว้าว
นี่สาวร
สุดยอดเลย โอ้โฮ ทุกคนเบิ่ง เบิ่ง
นี่คนจะขึ้นมาสาวรนี่
เบิ่งลาย สวยงามอีหลีทุกคน โอ
จะเป็นค้ นชรา
อ้าว สุดยอด โอ้โฮ ทุกคน กว้างใหญ่แล้วก็งามหลายทุกคนเอ้ย ว้าว มีกล้อง อ่า อุ๊ย สาวรคิดว่าเป็นกล้องวงจร <chuckles> ทุกคน อุ๊ย สวยมาก โอ้โฮ Amazing Thailand ว้าว
สถานที่จริงกับคลิปทีรีแอคชั่น
ต่างกันอีกแล้วทุกคน สถานที่จริงคือว้าว ว้าวหลายทุกคน
คือสาวรสังเกตเบิ่งเวลาคนที่ขึ้นมานะอดบ่ได้เด้ที่จะถ่ายรูปเด้
โดย แม่น โอ้โฮ
แล้วนี่เลยสาวรสาวรเห็นฝั่งนี้บ่
สใส โอ้โฮ
นี่คือประตูเด้
ประตูหยัง
ประตูวัดพระแก้ว
อ้าว ประตูวัดพระแก้ว
แมน
อ้าวแล้วเราเข้าไปนี่เจอวัดพระแก้วเลยเหรอ
ฮะ
ฮะ
<laughs>
<laughs>
อันนี้คือประตูที่จำลอง
อ๋อ
จำลองกำแพงวังกำแพงวัดพระแก้วสาวรนี่
โอ้โฮ โดย
คือจำลองไว้ที่สถานีนี้
อ๋อ สวยงาม งดงามทุกคน
คือจำลองไว้ที่สถานีนี้มาเดี๋ยวอ่านช่วยเธอ
อืม โอ้
แล้วนี่คือแล้วนี่คือจำลองมาจากท้องพระโรง
ท้องพระโรง คือหยังบ่โบ้
เหมือนพระราชวังนะพระราชวังในท้องพระโรงในท้องพระโรงราชวังคือคือนักท่องเที่ยวที่ขึ้นมาปุ๊บจะมาเจอฝั่งนี้ก่อนก่อนที่จะขึ้นไปแล้วก็จะไปวัดโพ
อ๋อ สุดยอด อื้อฮือ
ไปวัดพระแก้วด้วยสถานีนี้
อ๋อ
สาวรนี่อลังการขนาดไหนพินสาวรยังเป็นทองเลยเนี่ย
ขนาดเสา ทุกคน โอ้โฮ สวยงาม เลื่อม เลื่อมพิน ๆ เนาะ ทางบ้านเราฮ้องเลื่อมพิน
ดูแต่ตามืออย่าต้องเด้อของจะเสียสาวรเอ๋ย
<chuckles> ๆโดย อา โอ้โฮ ทุกคนเบิ่งแต่พื้นก็จนว่าเป็นเงาเลยเนาะ
ปก
สะอาดแรง
ปกติแล้วน้องวอนเคยเห็นแบบนี้อยู่ไส
บ่เคยเดะ ถ้าถามเอาจริงๆบ่เคยทุกคน
แต่ถ้าคล้ายคล้ายๆล่ะ
อ่าแต่ว่าแต่ว่าคล้ายๆนี่อยู่ในวัดในอารามอิหยังประมาณนี้
อืมบ้านเฮาเนาะถ้าเป็นวัด
แม่น ตกแต่งอิหยังประมาณนี้ แต่ว่า ณ ที่นี่คือแบบสวยงดงามเรียบหรูดูดีดูแพงทุกอย่างเลยทุกคน สะอาด
สะอาด
สุดยอด ไปสถานที่ใดนี่คือความสะอาดนี่ยืนหนึ่งเลยเนาะเมืองไทย
โอ้ย อ้ายมีความสุขเลยสาววอนเอ้ยแล้วก็เชื่อว่า
ว้าวเลย
เอฟซี หลายๆท่านอาจจะมีความสุขเนาะได้เห็นสาววอนเพิ่นแบบว่าว้าวอีหลีเนาะ
อา ว้าวแท้ทุกคน
ออกจากใจอีหลี
ออกจากใจเลย
นี่บอกว่าสาววอนนี่คือประตูวัดพระแก้วเด้ว่าซั่นเนี่ยฮะเอ้า
<chuckles>
เฮาเข้าไปสิเห็นวัดพระแก้วเลยว่าว่าซั่นเนี่ยสาววอนว่า
โดย
นี่
โอ้โฮ ทุกคน สวยงามอีหลีเนาะทุกคนเนาะ ว้าว โอ้โฮ งดงามแรงทุกคน ว้าว Thailand สวย โอ้โฮ ป๊าด มันคือออกแบบได้งามหลายเนาะ ไผมาก็ต้องทึ่ง ไผมาก็ต้องถ่ายรูปเนาะ อดบ่ได้ดอกเนาะทุกคน นี่เนาะ เมืองไทยเนาะ ประเทศไทย โอ้โฮ
สาววอนแบดเบิร์ดตีแบดเบิร์ดตี
เข้า เข้าละ มันซาก
ฮะ
ซากบ่เข้า
เกิดอีหยังขึ้นเกิดอีหยังขึ้น
ได้ละ แบต สามเปอร์เซ็นต์ ทุกคน
แบตสามเปอร์เซ็นต์สาววอนต้องต้องต้องปิดแสงลงมา
แบตสามเปอร์เซ็นต์ อ๋อ
แสงไม่ให้แสงหลายอ่านี่ให้แสงน้อยๆแล้วปิดบลูทูธด้วยน้องเด้อ
อย่างเงี้ย โดย โดย
ตอนนี้สิสิใส่แทนนามว่าสาววอนเป็นน้องหลากันแล้วกัน
โดย
เพราะเอิ้นชื่อสาววอนผิดๆตลอดเลยขอโทษน้องหลายๆ
โดย <chuckles>
จะไปฟังนั่นสาววอน
ไปฝั่งนี้บ่
จะเบิ่งแบบว่าให้ให้สาววอนได้อิ่มตาดิ
อืม
มามาครั้งหนึ่งต้องเอาให้คุ้มน้องหลา
โดย ไป เดี๋ยวเราไปเบิ่ง
สาววอนเนี่ยเว้านิ่มนวลเว้าเสียงอ่อนหวานเด้
อีก ฝั่ง โอ้ย
แตกต่างกับบ่าวโบสิวากวากว่าซั่น
<chuckles> โอ้โฮ ความสะอาดนะ
คือ
คักหลายความสะอาดแบบโอ้ สุดยอด
ฮะ
เบิ่งพื้น
ที่แรกว่าผมว่าเห็นนึกว่าแวนเด้ นึกว่ากระจกไปสาวอน
เนาะ
เบื้องที่น่าสะท้อนนะ
จนสะท้อนทุกคนเลย
เหลื่อมม่องม่องเหลื่อมม่องม่องเด้
เลื่อมมองมองเรื่องเลื่อมพินพินเลยทุกคนเอ้ยถ้าบ้านเฮาเลื่อมพินพิน
อีหยังก่อนนะ เรื่องทินทินคือเรื่องจังไหนเนาะ
<laughs> แบบบ้านสาวอนจะฮ้องเลื่อมเลื่อมพินพินเลยแบบนี้เออ
นอก เรื่องพินพินเลยสาวอน
เลื่อมมอง
นอกจากความงามและความมหัศจรรย์ ยังมีประโยชน์ด้วยสาวร
โดย
นี่สำหรับนักท่องเที่ยวที่เดินทางขึ้นมานะจะมีข้อมูลเส้นทาง
อืม ว้าวนี่คือข้อมูล
นี่เลยสาวรนี่คือข้อมูลเส้นทางเนี่ยเขาจะไปใส่เนาะหนึ่งก็จะคือประตูที่หนึ่งก็คือขึ้นไปทางมิวเซียมสยามจะไปวัดพระศรีรัตนศาสดารามคือวัดพระแก้ว
อาข้อมูลทางออก อ๋อ
พระบรมราชวังสนามหลวงวัดพระเชตุพนวิมลราชมังคลารามคือวัดโพ ประตูที่สองไป
โดยโดย
โรงเรียนวัดราชบพิตรนะประตูที่สามสถานีตำรวจนครบาลพระราชวังแล้วก็ไปเบิ่งนี่ปากคลองตลาดประตูสี่ปากคลองตลาดนะ
อ๋อ โดย โดยอืม
สะพานพุทธนะ
อืม
คือตรงนี้แล้วก็จะเป็นประตูที่ห้าท่าเรือราชินีนะ
โอ้โฮสุดยอดเลยทุกคนรายละเอียด
คือจะมีข้อมูลนอกจากความงามและความตื่นตา
เนาะ ละเอียดดีชัดเจนทุกคนเมืองไทย บ่ต้องกลัวหลงเนาะ
สาวอน เพิ่นเอาทองมาใส่เห็นบ่ เจะเห็นทองบ่
โอ้โฮใส่ทอง โอ้โฮทองอีหลีทุกคน
<laughs> นี่ทอง
โอ้โฮ
จะมีทองด้วย
สวยงามทุกคน ว้าว
สแตนเลสด้วยสาวร บ่ธรรมดาเด้สาวร
เลื่อมพินๆอีกแล้วทุกคน
เลื่อมทินทิน
พินๆใช่
พินพินอันนี้ภาษาท้องถิ่นบ่ เลื่อมพินพิน
เลื่อมพินๆเลยโอ้โฮ
นี่ จะอยู่ไสกับมีเห็นบ่สาวรตรงจุดเชื่อมต่อบันไดก็แล้วแต่หรือว่าทางต่างระดับเด้
อื้อฮือ อ๋อนี่เนาะ
จะมีสำหรับผู้ทุพพลภาพหรือว่าผู้พิการทางสายตา
ผู้ที่การทางสายตา อ๋อ ป้าเพิ่งเห็นครั้งแรกอยู่บ้านเราบ่บ่ค่อยเห็นเดะ
ตามฟุตบาทก็มีได้สาวรตามฟุตบาทจะมียาวไปเลยเด้
อ๋อ
จะเป็นจุดปุ่มๆแล้วก็เป็นสีเหลืองๆอย่างสีได้พี่น้องนี่คือสัญลักษณ์เด้อนะ
อ๋อ เป็นสัญลักษณ์เนาะ
ให้สาวรไปเรียนรู้แล้วก็อาจจะเผยแพร่
อืม โดยเนาะ
นะ
อันนี้คือ ผู้ที่พิการทางสายตา
สายตา
เขาเจ้าจะสัมผัสได้รับรู้ได้เนาะ
สัมผัสด้วยด้วยเท้าเพิ่นจะมีไอ้
อาสุดยอดเมืองไทย
ไอ้สัมผัสของเพิ่นเด้
โอ้โฮ สุดยอดอีหลี นี่เนาะมีหลายจุดทุกคน ว้าว โอ้โฮ สวยงดงามมากทุกคนเมืองไทย
สาวรสาวรสาวร
ว้าวนักท่องเที่ยวก็หลายทุกคนโอ้โฮมีแต่ชาวต่างชาติ โอ้โฮนี่คือความจริงทุกคนนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมาเที่ยวเมืองไทยหลาย ว้าว Thailand
เพิ่นขึ้นมาเพิ่นเอาว้าวเลยสาวร
โอ้โฮ
เพิ่นขึ้นมาเพิ่นว้าวเลยดิ
โอ้ ขนาดชาวต่างชาติแบบฝรั่งเพิ่นก็ยังว้าวเลยทุกคน บ่ธรรมดาอีหลีเมืองไทยนี่เนาะ Amazing Thailand ทุกคน นี่เนาะ โอ้โฮ บ่ธรรมดา ทุกที่ก็จะมีกล้องวงจรปิดเด้อทุกคนเนาะ นี่เนาะคือสาวรเห็น อันนี้
บ่แม่นกล้องวงจรปิดธรรมดาเด้สาวอน
นี่นะ โอ้โฮ
อันนี้คือ อันนี้คือหยังฮู้บ่
เห็น เห็น เห็นบ่าวต้นมักเว้าอยู่ในคลิป บ่าวบ่าวโบ้
แม่นอีหยังล่ะ
ตำรวจ
ตำรวจ
เนาะ เป็นตำรวจอีกที่สองให้เมืองไทยเนาะทุกคน
ที่สอง ตำรวจที่สอง
สามารถจับตาได้ทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ ไผเฮ็ดอิหยังรู้เบิดเด้อทุกคนเนาะ
ได้ยินแต่เว้าต้นแล้วเว้าเนาะสาวอนเนี่ยไม่เห็นกับตาตำรวจที่สองพี่น้องเอ๋ย
สุดยอดเลย สุดยอด
ว้าวไทยแลนด์สาวรระวังสิเด้
ไทยแลนด์ โอ้โฮ นี่เนาะเทคโนโลยีทุกคน
ความล้ำสมัยประเทศไทยประเทศที่พัฒนาอย่างไม่หยุดยั้งสาวร
ล้ำสมัย อืม รถไฟฟ้ามหานครสายเฉลิม
มองจากมุมนี้งามมาก
มงคล
สาวรแต่งหน้ามาแล้วบ่
ฮะ
แต่งหน้ามาหรือยัง
โดยแต่งแล้ว
นึกว่ายังบ่ทันแต่งหน้าเด้กระจกก็มีเด้อ
โดย อ๋อ ส่องกระจกเนาะ <laughs> เหลื่อม
วางกระจก <laughs>
เหลื่อมผิน ๆ คือกระจกเลยทุกคน
เลื่อมเลื่อมพินพิน
โดย พู้นน่ะ คือกระจกเลยเนาะ ว้าว
บ้านอายเอ่ยว่าเหลื่อมม่องม่อง
เหลื่อมมองๆก็ได้
เหลื่อมประกายแวววาว
โดยโดย โอ้
คือภาษาของเราจะแตกต่างกันเนาะ
แม่น
ภาษาถิ่นเนาะสาวรเนาะ
ใช่
วันนี้การเดินทางบ่าวโบกับสาวรก็ได้การเรียนรู้หนึ่งสาวรได้เห็นถึงมารยาทของการใช้รถไฟฟ้าและกับความสะอาดที่สาวรได้เห็น
สุดยอด นี่เนาะ เราก็ได้เรียนรู้หลายหลายอย่างกับเมืองไทย สิ่งใดเนาะที่เราเห็นแล้วว่า อุ๊ย ดีเนาะ แบบนี้ก็สามารถเอาไปปรับใช้ได้ในบ้านเราเนาะทุกคน โอ้โฮ บ่าวโบ้ แล้วเรา แล้วเราจะไปไสต่อ
คือสาวรว่าอยากไปใส่นะอยากไปใส่นะมือนี่ส่วนบ่าวโบอยากไปใส่
อ่า สาวรอยากไปนั่งรถไฟฟ้าใต้ดินลอดแม่น้ำเจ้าพระยา
โอ้
โดย
มือนี่สาวรสิฝันเป็นจริงเด้
ตื่นเต้นโอ้โฮ ดีใจเนาะ ไป บ่าวโบ้ สาวรดีใจเด้ ขอบใจบ่าวโบ้เด้อที่แบบว่า
คือจากสถานีเนี้ยจะไปสถานีสนามชัย
อา
ก็ลอดใต้แม่น้ำเจ้าพระยา
ว้าว
อ่า
สุดยอดเลย
เดี๋ยวพาสาวรไป
โอ๊ย ตื่นเต้น
เอาตอนนี้สาวรได้เห็นกับตาแล้วเนาะ
โดย โดยได้เห็นกับตาแล้วสุดยอด
คิดว่าว่ามีสถานที่นี่จริงจากเฮาแล reaction คลิปบ่าวคำจุนบ่าวต้นแล้วก็บ่าวอ้อมบ่าวศูนย์บ่าวโบแล้วก็เพื่อนๆบ่าวกี้แหลงหลายๆคนคิดว่าว่ามีจริง
โดย คิด คิดว่ามีจริงบ่ สาวรคิดว่ามีจริง เพราะว่า อ่า หลายๆคนที่ว่า reaction อ่า ที่เราเห็น คิดว่ามีจริงแน่นอน แต่บ่คิดว่าจะสวยขนาดนี้ทุกคน ในคลิปว่าสวยแล้วเนาะ ตัวจริงยิ่งสวยทุกคนเนาะ เรามาได้เห็นตัวจริง ได้มายืนอยู่จุดนี้เนาะ สาวรบ่คิดว่าตัวเองจะได้มาอยู่จุดนี้ จะได้มาเที่ยวเมืองไทยได้มาเห็นความเจริญแบบนี้เนาะทุกคนเพราะว่าบ้านเราก็บ่บ่มีเนาะบ่แบบก็มีแหละแต่ว่ามันจะแตกต่างกันเนาะทุกคนนั่นแหละสาวอนก็ดีใจแฮงได้มายืนอยู่จุดนี้แบบอุ๊ยเนาะแบบเราเคย reaction เดะเราก็อยากเห็นสถานที่จริงเนาะแล้วมื้อนี้ก็สมดังปรารถนาแล้วเนาะก็ต้องขอขอบคุณเนาะขอขอบอ่าคุณบ่าวโบ้แล้วก็ FC เนาะทุกคนที่เฮ็ดให้สาวอนได้มายืนอยู่จุดนี้ได้มาเห็นความเจริญแบบนี้เนาะทุกคน
อืม คือมี FC บอกว่าบ่าวโบ้พาสาววอนไปนั่งรถไฟฟ้าใต้ดินเน่ว่าสันนะฮะ
อ๋อโดย
วันนี้บ่าวโบ้ได้พามาแล้วและก่อนหน้าสาววอนได้นั่ง
โดยเนาะ
บี ที เอส แล้ว บี ที เอส กับใต้ดินตอนที่เราได้นั่งมีความแตกต่างกันอย่างไรในความรู้สึกเฮา
อืมแตกต่างก็คือถ้าถ้าเป็น บี ที เอส เนาะก็จะแบบเราจะได้เห็นวิวเนาะทุกคนวิวรอบเมืองวิวเมืองไทยเนาะได้เห็นก็ว้าวทุกคนสุดยอดอีหลีอ่า บี ที เอส ก็คือสุดยอดอ่าส่วน เอ็ม อาร์ ที เนาะทุกคนใต้ดินนี่ก็รู้สึกเปลี่ยนจากเนาะเปลี่ยนต่างกันเพราะว่าเราจะบ่ได้เห็นวิวเลยทุกคนมันจะเห็นเห็นแวบหนึ่งจั่งซี้นะทุกคนแล้วก็คือเป็นสิ่งที่แบบท้าทายดีเนาะทุกคนเป็นสิ่งที่เราบ่ได้เคยพบบ่ได้เคยพ้อเนาะ <laughs> อ่านั่นแหละบ่เคยพบเคยพ้อจริงๆทุกคนเพิ่งมาเจอในเมืองไทยโอ้มีหลายรสเลยทุกคนมีแบบครบรสเลยเมืองไทยเนาะบ่ว่าสิเดินทางด้วยจั่งใดก็แบบว่าครบเลยนะเนาะเออ <laughs>
ตลอดเส้นทางที่เดินทางมาสาววอนได้เรียนรู้อีหยังแน่
ได้เรียนรู้คือหนึ่งคือความสะอาด
โอ้โห
ความสะอาดคือยืนหนึ่งคือยืนหนึ่งจริงๆเนาะคือเรื่องความสะอาดนี่สุดยอดอันนี้ต้องชื่นชมเมืองไทยแบบจัดการระบบระเบียบได้ดีแล้วก็การการบริการคือเราขึ้นรถ บี ที เอส เอ็ม อาร์ ที เนาะการบริการของพนักงานคือดีอ่าแบบบ่ได้แยกแยะเนาะทุกคนแบบบริการทุกคนเนาะดีหลายแล้วก็แบบสะดวกสบายการเดินทางบ่ได้ยุ่งยากเลยทุกคนแล้วก็คือมารยาทเนาะมารยาทที่ผู้คนเนาะย่างผ่านไปผ่านมามีมารยาทการต่อแถวขึ้นรถไฟฟ้าเนาะทุกคนแล้วก็เอ่อสิว่าจั่งใดอีกเนาะ
อืม
<laughs> คิดบ่ออกแล้วตื่นเต้นเนาะคือเรื่องมารยาทของคนไทยเราได้เรียนรู้เนาะทุกคนได้ปรับใช้สาวอนก็นั่นแหละเราได้มาเห็นเราก็
แล้วอีกหนึ่งอย่างที่สาววอนได้เรียนรู้คือตรงบันได
อุ๊ย อาแม่นๆบันไดที่แบบมีเอ่อผู้พิการทางสายตาแม่นบ่เพิ่นเฮ็ดใส่ใจอันนี้คือบ่บ่เคยเห็นอยู่ไสอันนี้บ่เคยเห็นเห็นแต่อยู่ในเมืองไทยทุกคนเพิ่งมาเห็นเนาะทุกคนเนาะ
ปุ่มๆมา
นั่นแหละ
ฝรั่งหลายเด้
แล้วก็มีชาวต่างชาติหลายที่มาเที่ยวเมืองไทยทุกคน โอ้โฮ บ่คิดว่าสิแบบมีแต่ชาวต่างชาติเลยทุกคน สุดยอดอีหลีเมืองไทยนี่นะ Thailand
จังสีสาวอนบาวโบก็สงสัยแล้วก็คิดว่าอาจจะมี FC หลายท่านคิดคือจังบาวโบนี่คือความใส่ซื่อบริสุทธิ์ของสาวอนฝั่งนี้เลย
อา
คลิปเปิดตัวตอนแรกๆที่บ่าวโบบอกว่าสาวอนนี่คือประตูวัดพระแก้วเด้
โดย
เสื้ออีหลีบ่
สาววรเชื่ออีหลี โอ้โฮ
ตอนตอนที่บ่าวโบว่าทีแรกสาวอนคิดว่าจังได
อันนี้แบบ เชื่ออีหลี คิดว่าแบบว่า อุ๊ย เปิดประตูนี้เข้าไปแล้วเจออัน บ่าวโบ้บอกว่าเป็นประตู อ่า วัดพระแก้วเนาะ แล้วสาวรคิดว่า อ้าว เข้าประตูนี้ไปแล้วเจอวัดพระแก้วเลยบ่ เออ สาวรก็คิดแบบนั้น เพราะว่าอันนี้คือจากใจแท้ๆ เพราะว่าคนบ่รู้เนาะทุกคน แบบเราบ่รู้ก็คือแบบบ่รู้อีหลีเดะ คันแม่นบ่าวโบ้ตั๋วสาวรอย่างใดอย่างหนึ่ง สาวรก็เชื่อเดะทุกคน เพราะว่าสาวรบ่รู้เนาะ
ก็โทษขออภัย
จากใจอีหลี โดยแบบ
อายก็เว้าว่าท่านจบเนาะเพราะว่าอันนี้มันจำลองมาที่แรกจำลองมาในสถานีนี่คือจะเป็นกำแพงวัดพระแก้วพระบรมราชวังนะสาวรนะ
โดย อ๋อ โอ้โฮ จะเป็นประมาณนี้เนาะ
นะก็
โอ้โฮสุดยอดเลย
ก็ดีใจดีใจที่ดังมาคลิปต่อไปสาวรจะได้สัมผัสถึงการนั่งรถไฟฟ้าใต้ดิน
โดย ๆ อา
ลอดใต้แม่น้ำเจ้าพระยาอีกหนึ่งความตื่นเต้นที่สาวรใฝ่ฝันมาเมืองไทย
ว้าว สุดยอด โดย
จากสถานีสนามชัยไปสถานีอิสรภาพจากฝั่งพระนครไปอย่างฝั่งธนบุรี
อืม โดย
นะคือจะมีแม่น้ำกั้นกลางระหว่างฝั่งธนและฝั่งพระนคร
อา แล้วเราต้องลอดเข้าไป
ฝั่งพระนคร ลอดไปแต่ว่าตอนที่เราลอดเนี่ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวให้สาวรไปสัมผัสกับตัวเองนะเพราะว่าจินตนาการอาจจะเป็นแบบไหนกับสาวรจินตนาการเบิ่งแล้วเราจะมาถามกันอีกทีเนาะ
ว้าว มาลุ้นนำกัน โดย โดย ๆ โอเค
สาวรงามบ่
งามหลายทุกคน
ฝากไว้เพียงเท่านี้เด้อสาวรยังมีอีกหลายอย่างที่ตื่นเต้นก่อนอื่นแต่ขอบคุณ
ใช่
FC สาวรที่ใจดีเนาะสนับสนุนค่าเครื่องบินให้สาวรได้มาสัมผัสณจุดนี้ขอบคุณ FC คนไทยที่สนับสนุนสาวรและก็บ่าวโบขอบคุณสถานที่งามๆนะฮะก็คือสถานีสนามชัยเนาะพี่น้องเนาะ
โดย
ขอบคุณ FC คนไทยเดี๋ยว FC เพิ่นมีสนับสนุนการไปชมตึก King Power มหานครกับบ่าวโบสองคนเนาะ
โดย โดย โดย
นะจะพาสาวรไปฝากไว้เพียงเท่านี้กันแล้วกันขอบคุณสาวรเด้อที่มาเป็น
ขอบคุณเด้อ
พิธีกรที่มาเป็นนักแสดงให้บ่าวโบดีใจหลายสาวงามแห่ง
อ๋อโดยรู้สึกเป็นเกียรติ
เวียงจันทร์สำบายดีนังละสวัสดีครับเอเอาว้าวเนี่ยว้าวเนี่ย
สบายดี บ๊ายบาย ว้าว Thailand สวย